ในคลิปวิดีโอนี้ครับ เราจะมาทำ challenge สุดโหดในโหมด Clock Event ครับผมกับการใช้ยูนิตอีเวนต์วาเลนไทน์อย่างเดียวเท่านั้นครับผมเพื่อนๆก็จะมีทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ ตัวแรกคือตัวฟาร์มเงิน Speaker Woman Road Farm นะครับ ถัดมาคือ Cupid Camera Woman ถัดมาอีกเป็น Healer ที วี Woman ครับผมณปัจจุบันยังไม่มีการ buff ใดๆ แต่ว่าถูก nerf ไปจำได้ใช่ไหมครับ และตัวสุดท้ายที่ไม่ท้ายสุดอย่าง Love Heart Speakerman ครับก่อนจะไปเล่นขอบคุณกล่อง Exclusive สุดน่ารักจากเพื่อนๆที่ส่งเข้ามากันด้วยนะครับผม โอ้โห คนละกล่อง สอง กล่อง สาม กล่องแล้วตอนนี้ สี่ กล่องแล้วครับผม ห้า กล่องแล้ว หมดยัง หมดแล้วใช่ไหมโอเค let's go เราจะได้ฟาร์ม Current Clock เอาไปแลกของตามที่เราต้องการด้วยนะครับผมขาดอีก ห้าร้อย ผมก็จะได้อีก สอง กล่องครับเพื่อนๆในช่วงต้นเกมวางคิวปิดไปก่อนเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับ challenge นี้มันเหมือนง่ายนะครับแต่ช่วงกลางเกมเนี่ยผมบอกเลยว่าบันเทิงแน่นอนครับผม auto skip มาจากนั้นผมจะวางตัวฟาร์มเงินนะครับ Speaker Woman รถฟาร์มวางได้มากสุด ห้า ตัวใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะครับผมหลังจากที่วางตัวฟาร์มเงินไปแล้ว ผมจะวางเจ้านี่ครับ Love Heart Speakerman เพราะว่าเขามีความสามารถพิเศษในการล้าง stun นะครับผมเราต้องพึ่งความสามารถของเขาไปก่อนนะครับในช่วงแรกนะโอเค วางตัวฟาร์มเงินไปครับผมไปอีกหนึ่งตัวตรงนี้ดักเจ้าพวกตัว stun เอาไว้ ผมจำผิดตัวหรือเปล่าครับเพื่อนๆสำหรับ Love Heart Speakerman ที่มีความสามารถพิเศษในการล้าง stun เขาล้างได้ใช่ไหมหรือว่าคนละตัว เหมือนว่าจะเป็นคนละตัวกันนะครับ แล้วทำไมหลุดเยอะจังเลย โอ้อย่านะ jetpack อ้อลืมไปว่าผมตั้งค่าตรงนี้อยู่ target first ก่อน first ก่อนอืหลุดไปสองแบบนี้ first ไม่ทันแล้วมั้งเอา auto skip ออกแป๊บหนึ่งครับเพื่อนๆ เราจะต้องวาง Healer ที วี Woman ดักด้านหลังตรงนี้เหรอ ผมไม่อยากวางเลยอะแต่ว่าถ้าเราวาง Healer ที วี Woman ไปเพื่อนๆคิดว่าจะฮิวฐานได้ไหมหรือว่าฐานเราจะแตกก่อนก่อนที่จะได้ฮิวนะครับ ไม่ลองไม่รู้ครับผม Healer ที วี Woman รัศมีการโจมตี สี่สิบห้า ผมวางไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ โอเค จากนั้น auto skip มาเลยครับผม เรามาลุ้นกันครับว่า Clockblade Portal เราจะไหวหรือเปล่า สู้เขา นายทำได้ Clockblade Portal หนึ่งแล้ว สอง ร้อยสิบ ร้อยสิบ แล้วยังไงครับ Crystal Shop dot com เว็บเติม Robux ราคาถูก มีตัวละครใหม่ล่าสุดจาก map Toilet Tower Defense และรับกดผล game pass ถาวร map Blox Fruits พร้อมสินค้าสุด exclusive จาก Anime Defense หรือถ้าไม่อยากปั้นรหัสเอง เรามีรหัสพร้อมเล่นและรับฟาร์ม map ต่างๆ ใช้บริการได้ทางเว็บไซต์และแฟนเพจ แอดมินตอบเร็วเติมไวปลอดภัยแน่นอน ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ นี่สินะที่เขาบอกว่าความตายเป็นเพียงจุดเริ่มต้นครับผม จุดเริ่มต้นให้เรากด play ใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ เอาใหม่เอาใหม่ขอตั้งหลักดีๆแป๊บหนึ่งนะครับผมเมื่อสักครู่นี้เราเล่นตรงไหนผิดพลาดเนี่ยผมว่าจริงๆแล้วตัวต้นเกมเนี่ยเราจะต้องวางเจ้า Love Heart Speakerman ลงไปก่อนนะครับผมด้านหน้าคิวปิดแล้วคอยวางคิวปิดต่อด้านหลังตรงนี้น่าจะดีกว่านะครับผมแต่ว่าไม่ทันแล้วอะ ไม่เป็นไรครับเพื่อนๆโอเคตอนนี้ผมอัปเกรด Love Heart Speakerman กับ Cupid Camerawoman max แล้วนะครับผมเดี๋ยวที่เหลือเราอัพตัวฟาร์มเงินให้ max ก่อนก่อนที่จะเรียกเจ้า Healer ที วี Woman ออกมาใช้งานครับเพื่อนๆ max หมดแล้วและวาง Healer ที วี Woman เอาไว้ตรงนี้นะครับผมเพราะว่ารัศมีการโจมตีเขาอัพ max สี่สิบห้าใช่ไหม ขั้นแรกตีได้ปะเนี่ย ตีถึงไหมด้านหลังด้านหลังตีไม่ถึงอีกเออดีจริง ผมปรับเป็น first แล้วใช่ไหม Cupid Camerawoman โอเค first ละไหวนะไหวแน่นะวิอย่าหลุดนะ Mutant สองจุดศูนย์ เออยิงไปยิงไปอีกยิงไปอีกสวยยิงไปอีกยิงไปอีกโอเค ได้อยู่ครับผมและอัปเกรด max เป็นเลเวลสามมาครับผมรัศมีการโจมตีสี่สิบห้าครอบคลุมตรงนี้อยู่นะโอเคครับผมวัดเดี๋ยวมาได้ไง <laughs> Magnet Toilet แกหลุดมาตอนไหนเนี่ยคอกเบดพอท้อเราไหวแม้ตัวเดียวตัวเดียวโอ้ยเหลือสองร้อยไม่เป็นไรครับผมเพราะว่าเรามี Healer ที วี Woman คอย heal อยู่นะครับโอเคและดูเหมือนว่าเจ้านี่เนี่ยผมจะจำผิดจริงๆด้วยนะเมื่อสักครู่นี้ก่อนหน้านี้นะครับผมเจ้า Speaker Woman รถฟาร์มเราเจอ stun เจ้านี่ไม่สามารถล้าง stun ได้นะครับแสดงว่าผมจำผิดตัว สลับกับตัวไหนอ่ะอ๋อสลับกับตัวเจ้าลักกี้ใช่ไหมลักกี้ตัวเล็กเนี่ยเขาจะสามารถล้าง stun ได้นะครับผมแต่ว่าเจ้านี่รัศมีการโจมตีวงภายในเป็นแค่การโจมตี damage เดียวปกติเออโอ้โหผมก็นึกอยู่ต้องนานนึกไม่ออกนะครับผมเรากลับมาวาง Healer ที วี Woman กันต่อดีกว่า วางไว้ใกล้ๆกันตรงนี้ก็แล้วกันสองตัววางไว้คู่แบบนี้เลยนะครับแล้วก็อัปเกรดให้ max มาอีกหนึ่งครับผมวางเพิ่มอีกหนึ่งได้ไหม ผู้พัฒนา buff แล้วหรือยังครับผมวางอีกหนึ่งตัวตรงนี้ ขออีกหนึ่งตัวไม่ได้แล้วนะครับผมผมว่าตัวนี้ควร buff ควร buff อย่างยิ่งเลยครับคุณเทเลติก Healer ที วี Woman เอาความสามารถในการฮิวฐานออกก็ได้นะครับผมขอให้เขาวางได้มากกว่านี้หน่อยนะครับผม limit สองตัวมันน้อยเกินไปอ่ะน้อยมากอ่ะเพื่อนๆ damage สองหมื่น ณปัจจุบันนี้ไม่ได้เยอะเลยนะครับถ้าเทียบกับทางฝั่งของ Toilet ณปัจจุบันนะส่วนการโจมตีแบบ splash อันนี้ดีครับผมเก็บไว้ครับเพื่อนๆเดี๋ยวที่เหลือผมจะวางเป็น Cupid Camerawoman หมดเลยนะครับวางไว้ตรงนี้วางแบบนี้นะเพราะว่าการโจมตีเขาเป็น piercing นะครับผมขายเจ้านี่เลยก็ได้มั้งเพราะว่าคงไม่ได้ใช้นะครับผม ขายแล้วก็วางไม่ได้โอ้โหต้องขยับอีกนิดโอ้โหมาแล้วมาแล้วมาแล้วกิจเตรียมตัวพุ่งห้าแต่โทษทีผมวางดักไว้หมดแล้วครับผมห้าจุดแบบนี้กิจไม่รอดนะครับถ้าผมขายทิ้งแล้วขยับมาบริเวณด้านหน้า ได้ไหมลองดูนะ วางไว้ตรงนี้แล้วก็ ไม่ได้เปลืองเงินฟรีเลยไหนๆผมก็คิดว่าเราขายไปแล้วนะครับผมก็ขายและขยับปรับใหม่ทั้งหมดเลยนะครับเพื่อนๆตอนนี้ Cupid Camerawoman เป็นแถวหน้ากระดานเรียงหนึ่งเป็นแถวหน้ากระดานเรียงหนึ่งแบบโอ้โอ้ยกิดเฮ้ยกิดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา auto skip ออกก่อนนะครับผมกิดมาไงวะเนี่ยเฮ้ย เอช พี ฐานเราฮิวไว้ห้าร้อยนะครับผมห้าร้อยผมว่าไม่น่าอยู่สำหรับกิด ก็ย้ายตำแหน่งแป๊บหนึ่งนะครับผมขายเอ่อตัวนี้ทิ้งนะครับผมแล้วก็เอาหลุดอีกหนึ่งโอ้โหขยันหลุดแท้ขยันหลุดแท้เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเฮ้ยกิดกิดรอบแรกเจอ Jetpack Police Toilet รอบสองเจอกิด Toilet รอบสามจะเจออะไรอีกครับเนี่ย ผมบอกแล้วว่าความสามารถในการฮิวฐานเนี่ยมันไร้ประโยชน์นะครับผมในช่วงกลางๆเกมหรือว่าท้ายเกมเนี่ยต่อให้ฮิวได้มากกว่านี้ก็จริงครับยังไง Toilet เข้าฐานตัวเดียวฐานก็แตกอยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นผู้พัฒนาครับโปรดพิจารณาความสามารถในการฮิวตรงนี้อีกครั้งหนึ่งครับผมผมรู้แล้วว่าเราจะผ่านตรงนี้ยังไงคือเราฟาร์มเงินได้สักพักหนึ่งใช่ไหมผมจะต้องขายเจ้าตัวฟาร์มเงินเนี่ยทิ้งทีละตัวนะครับผมแล้วเปลี่ยนเป็นตัว damage นะครับแบบนี้น่าจะทำให้เราเล่นง่ายกว่าเยอะเลยเพื่อนๆโอเคอัปเกรดไปให้ max แบบนี้นะครับผมแล้วเดี๋ยว wave ที่สามสิบเจ็ดก็ขายทิ้งอีกตัวเฮ้ยหรือว่ารอสี่สิบก่อนผมว่าตอนนี้ยังไหวอยู่นะเอาเป็นว่ารอสี่สิบก่อนก็แล้วกันเนาะสามสิบแปดก็เริ่มไม่ไหวแล้วนะครับผมไม่ต้องรอสี่สิบขายทิ้งมาจากนั้นเปลี่ยนเป็น Cupid Camerawoman แล้วก็อัปเกรดไปให้ max นะครับผมขายทิ้งอีกหนึ่งแล้วก็วางไปเพิ่มอีกหนึ่งตรงนี้อัปเกรดไปโอเคเหลือไว้สองตัวสองตัวขายทิ้งเลยไหมผมว่าเอา auto skip ออกน่าจะปลอดภัยกว่านะครับ ทางดีๆนะขอผ่าน wave นี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อย skip กันนะครับเพื่อนๆขอเคลียร์กองนี้ให้ได้ก่อนนะโอเค skip มาครับผมไม่ใช่อะไรนะที่ผมยังไม่อยากขายตัวฟาร์มเงินทิ้งหมดนะเพราะว่าในช่วงท้ายนะครับผมบอส Magnet Titan Toilet เนี่ยเราได้ขาย unit ทิ้งแล้วก็ขยับตำแหน่งใหม่อย่างแน่นอนนะครับผมแล้วก็ขยับเยอะด้วยผมว่าน่าจะได้ขายทิ้งวางขายทิ้งวางแบบเนี้ยสลับกันไปเรื่อยๆนะครับผมจนกว่าบอสจะตายเหมือนจะหลุดหลุดแน่นอนผมจะต้องขยับตำแหน่งแล้วนะครับผมเราจะต้องย้าย Healer ที วี Woman มาวางไว้บริเวณตรงจุดนี้นะครับจากนั้นอัปเกรดไปให้ max ด่วนๆโอเคตัวเดียวเอาไม่อยู่นะครับผมต้องย้ายอีกตัวแน่นอนแหละนาทีนี้เฮ้ยหรือว่าตัวเดียวอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งขอดูแป๊บหนึ่งอีกอีกนิดอือหือเอาไม่อยู่ ย้ายอีกแล้ว ย้ายแล้วย้ายอีกนะครับผม จากนั้นขายทิ้งนะครับผม ขายทิ้งแล้วก็กลับมาวางที่เดิม อุ๊ย ขอแทรกกลางระหว่างเรานิดนึงได้ไหม ไม่ได้ งั้นขยับออกมานิดนึงก็ได้อะ ตรงนี้ก็ได้นะครับ มันหลุดอีกแล้ว โอ้โห เปลืองเงินอีกแล้วครับผม ผมจะต้องขายเอาคิวปิดทิ้ง หรือว่าขายตัวนี้เอาคิวปิดดีกว่าอะ ขายคิวปิดทิ้ง แล้วก็วางดักไว้ตรงนี้ โอเค ยิงถึงไหม ได้อยู่นะครับผม น่าจะจัดการได้นะ คิวปิดแค่ตัวเดียว ไม่